เอากล้วยบอล
อะไรนะ
เอากล้วยเปล่า
มึงจะเอากล้วย
เอากล้วยเปล่า
เดี๋ยวกูโดนแบนกูมีกล้วยไม่ได้นะ เดี๋ยวกูโดนแบนนะถูกมีกล้วยอ่ะ
กล้วยพระเจ้ากล้วยจับพระเจ้า
มันจะ กล้วยหรือควย เอาดีๆมีคนเหรอ
โอ้ยอ้วน
หืม
หน้าแดงมากเลย
ไหวปะเนี่ย
มันไม่ได้ดึงแค่สิวเสี้ยนดึงขนอ่อนด้วย ไอ้แค่หน้าชาไปหมด
เอา
ดีละ
แล้วอะ
เอาวีต่อว่าบอลวันนี้
แล้วแต่ได้หมดอ่ะ ชิวอยู่ละ
เดินไปเดินมาเดี๋ยวก็ชนะแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยมันยิงกันหมด
ไอ้เหี้ยคนจะหมดห้องละ
ไม่ต้องถึงมือกูหรอกบอล
อ้วน จะเละหมดแล้วเนี่ย
หืม
ทำโกยากิด้วย
เดี๋ยวค่อยกิน อิ่มอยู่ ไอ้ทูกูไปกินร้านอิสลามมาชาบูไอ้เหี้ยทำทำทำอาหารอร่อยนะกูว่า อร่อยจัดเลย
ตรงไหน
ตรงซีคอนอ่ะเป็นร้านชาบูเปิดใหม่
กูหิวข้าว
ไอ้เหี้ยอร่อยกว่า
กูหิวข้าวเลยเนี่ย
อร่อยกว่าทุกร้านที่กูไปอยู่เลย เฮ้ยเดี๋ยวไว้ไป
เฮ้ยพี่บอลเปิดร้านแล้วแอบโปรโมทมาหน่อยพี่
มาว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นยัง
<laughs>
ยังไม่ถึงเวลาที่พี่จะเปิดร้านเดี๋ยวได้เปิดแน่นอน
เปิดร้านเป่าหูพี่ทู่ให้ไปกิน
ไม่คุ้มไม่คุ้มหรอกปล่อยทูคนเดียว ปล่อยแล้วต้องปล่อยเยอะ
<laughs>
จะเปิดร้านอะไรวะ
ๆคือตอนนี้อยาก อยากเปิดร้านที่คิดไว้นะ ไม่ร้านน้ำก็ร้านอาหารพวกนี้แหละ ที่มองมองว่า
ไปไหนวะเนี่ย
รอแบบเบื่อเบื่องานประจำอะไรเงี้ย
กูก็เบื่อละ
จริงๆไอ้เหี้ยการทำงานอะไรเดิมๆตลอดเป็นอะไรที่
เบื่อมึงอะ <laughs>
ชีวิตกูจำเจมากเลยไอ้สัส
เบื่อแล้วเหมือนกัน
กูเบื่อมากเลยไอ้เหี้ย
เบื่อแล้วเหมือนกัน
เบื่อควยแหละ
เบื่อมึง <laughs> เบื่อมึงอะ
<laughs> ควยอะไอ้เหี้ย คือพวกมึงมาทำเหี้ยอะไรเนี่ยแม่งไม่เจอคนเลย กูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยไม่มีคนเลย โอ้โห ของกู
โน้นพี่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น ขึ้นเขาก่อน
ไอ้บอล
น่าจะจะอีอยู่
ไป
ฝั่งโน้นนะพี่มันอยู่ทางเขาโน้นนะ
อะไรนะ
ฝั่งโน้น เสียงมันเสียงเคาะผีมั้ง เอ็ม ซี ใคร
ไกลมากพี่ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่รู้ว่าขึ้นเขาจะโดนหรือเปล่า วัดดวง
อ่ะขึ้นไปคนนะ เฮ้ยไม่ต้องรีบก็ได้เดี๋ยว โอ้โหวงอยู่ที่เราไม่น่าขึ้นเลย
วงมานี่ กลับมาเถอะ
กลับมาเถิดมา โอ้โหยาไม่อย่างเยอะเลยจัง
แคมป์ในโพสต์เดี๋ยว
เอาไปทำเหี้ยอะไรเนี่ยเยอะ ไปไป ผมไม่น่าขึ้นไปแล้วนะ
เช็คเช็คคนพี่เช็คคน
มีอยู่แล้ว มีปะ
ไม่เห็นนะพี่
ไอ้เหี้ยมันเหลือแค่สิบห้าคนแล้วน่ะ เดี๋ยว มึงไปอยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยเงียบเกิน
มาละ
สัตว์เกม
นู่นข่าวนู้นข่าวนู้นมีตัวพี่ ตัวหนึ่งมั้ง
โอเค เดี๋ยวคนมันไม่มีขนาดนั้นเลยใช่
นี่ไงตัวหนึ่ง ตัวที่ผมบอกที่มันคอคออ่ะ
มันลงมาฝั่งเราอะ
อยู่เนี่ยอยู่เนี่ยมันยืนอยู่มันยืนดูอยู่
ต้องไปดักข้างหลังเนี่ยมันต้องวิ่งเข้า
ไปเดี๋ยว
เหมือนมันจะเห็นพี่หรือเปล่าวะไอ้แค่ทำไมมันยืนเล็งอะ มีอยู่เนี่ย
เฮ้ยไม่เห็นอีกมุมนั้นอ่ะ
วิ่งโง่อยู่
ฝั่งนู้นพี่ฝั่งนู้นมีคน
เห็นตรงนี้
ไกล
บอลวิ่งมา บนนี้
ๆให้ผมขอว่าผมอยู่มุมสูงอะ
มึงมันมีเยอะไอสัตว์ดูดีๆนั่นนะ
อ่า
โอ้โห
ใจเย็นดิ
ให้เอาตัวแรกไหมพี่ผมอยู่มุมสูงอะเคาะได้อะ
ลองมาใกล้ๆ
เคาะถ้าเคาะได้ก็เคาะส่วนใหญ่ตัวเองตายไม่ต้องวัด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผีเหรอ ผีเหรอโอ้นึกว่าคน
ตัวไหน
เนี่ยตรงที่ผมติ๊กเนี่ยนะ ผีอะ
อืมไม่มันจะวิ่งชิดขึ้นมึงเปล่า
ผมนึกว่าคน เนี่ย
มันจะกิ้งขึ้นเขา
มันขึ้นไม่ได้พี่ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นเขาผมไม่ได้ ต้องขึ้นจากข้างหลังไกลๆ
อืม
มันขึ้นได้แค่ตรงเนี้ย สองตัวแล้วนะ
มีสามอ่ะ
โอเคปาดยิงได้ตัวหนึ่งก็เอาเลย
โอเคพี่
มันจะขึ้นแล้วนะ เอาได้ปะ อืมมันจะขึ้นไปหาปอนมาเลย
มันอยู่บนยอดแล้วนะ
ไม่ตายว่ะ
ไม่ไม่ไหวก็สไลด์ลง
ไหลมั่งข้าง ไหลลงมาไหลลงมา ไหลลงมาไหลลงมาไหลลงมา
ไหลลงมาเออ
ไม่ต้องขึ้นไปมันสามตัว
ถ้าเคาะอยู่ไหลลงมาได้ แล้วยิงได้
บนยอดบนยอด
ขึ้นไปไงวะน่ะ
บอลมึงรู้ว่ากูได้ damage เท่าไหร่
ไหลลงมาได้นะ เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบสอง
เออเยอะไอสัตว์กูได้มาสิบสี่ด้วย ปอนเสียเปรียบแล้วมุมอ่ะไหลลงมาได้เลย
นี่กูเคาะคนแรง ไอ้บอลเราจะโดนแล้ว
มันนอกวงอ่ะเดี๋ยวมันต้องไหลมาให้เราอ่ะ
นี่มันไม่ตายได้ไงวะ
นี่มันสกาไข่ลูกรักแล้วเนี่ย
ใช่
ลูกรักเดฟเลยเนี่ยสกาไข่
เฮ้ย ของดีเหรอ เรียบรักเหรอ
ไปนะ
ได้ไหมสิบ damage
อะไรนะ
ตอนไปเที่ยวเขาเอา power bank ไปนะ
ฮะ
เขาเอา power bank ไปนะ
อ่าอ่าเอาไปเลยค่ะ พอลงมาแล้วได้เดี๋ยวรอรับมันลงมา
ลงไปแล้วลงไปแล้ว
โอเค ยังไงมันก็ต้องลงมาอยู่แล้ว
ดูตัวอื่นอยู่ไอ้สัตว์มันจะมา
อืม
เดี๋ยววงอีกทีหนึ่งมันน่าจะลง
มันดึงขึ้น ใช่มันดึงขึ้นมาแล้วนี่
อืมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถอยได้เล่นดัก
นะครับ ทั้งเราทั้งมันอ่ะ อืม ทั้งเราทั้งมันอ่ะต้องไป
อ๋อมันออกเลยพี่มันออกเลยตัวที่ผมยิงตายอ่ะ
นี่อยู่เนี่ย
อ้อมว่ะไปไปดักลาน
มันอยู่เนี่ยตัวนึง
เราวิ่งโล่งๆไปอ้อม
อืม
ไอ้นั่นน่ะ
เอาเลย
เอาหัว เอาตัวหัว หัวไอ้พี่ หลังสไน
ทนายทนาย
เฮ้ยมีตัวนะมีตัวนะ อยู่ที่กูมาร์คอะ สองตัวนะ
ตรงไหนอีก
ตายว่าตรงตีนเขาอ่ะ
ตายแล้วพี่ตายแล้วตายแล้ว
โอเค เหลือ ตึกนี้นะ สองตัวขั้นต่ำจะช้าเหรอ
ไหนตรงไหนตึกคู่เหรอ
อ่าอยู่ในตึกเนี้ยเมื่อกี้ เอฟ ดี อ่ะ น่าจะออกแล้วปะน่าจะเคลื่อนที่ปะ
ตรงหลังกูสองตัว
โอเค กูรออยู่ ชนมึงปะ
มาทางกูสองตัวว่ะ อยู่ในนี้อยู่นี้ดักดักหน้าโพส
กูรออยู่ด้านหลังมึงตรงนี้ โอเค
มันอยู่ในโพสนี่กำแพงนี้เห็นปะเห็นหัวปะเห็นปืนปะ เห็นปะ
อ่าอ่า
นี่มุมหน้าต่างแรกหน้าต่างแรก
อ่าเห็นอยู่ อ่าอ่า กูรอมันออกทางหน้าอยู่ เจ็บมะเจ็บหนักนะตัวหลังอะ
ตายไม่ตายไม่ตาย ถอยเลยถอยเลย
ตัวหลังเข้าหัวไปเยอะมากเลย
อันนี้เอส วี ดี อยู่นี่
โอเค
ถอยเลย ถอยเข้าวงก่อน
อืมอืมอืม เอฟดีอยู่ซ้ายนะปอน
อยู่ฝั่งไหนพี่ฝั่งนู้นเหรอฝั่งไอ้ฝั่งเนี้ย
อืมอืมเอฟดีอยู่เนี่ยที่มา หลังมันจะมีปะเนี่ย
มองขวดแล้วไม่เห็นเลย
มันจมวงเหรอโห โอ้โหวง
ปะ
ต้องข้ามไปที่ปอนเหรอ
เข้า ข้าม อู่เล็กปะวะ
นั่นแหละ หรือมันจมวงกระโดดลงล่างเหรอ
ไม่มีอะพี่เงียบมากเลย
เสี่ยวตรงนี้
กูว่าดักแน่เลยตรงเนี้ย กูว่าลานจอดแน่นอน
ตามบอลวิ่งเลย
ไปไปไป ปอล็อก
หลัง เอฟ ดี เข้าลานก่อนบอล เข้าไปเข้าไปเข้าไป
โอเค
เฮ้ย
อยู่ลานหน้าเรา บอลอยู่มุมนี้ว่ะ
โอเค ตัวนึงใช่ไหม
ใช่
กูวิ่งมึงล็อกนะ
โอเค
พอ
ผมเนี้ยตัวหนึ่งพี่ผมไปไม่ได้
อยู่วะบอลเดี๋ยวกูเช็คหลังก่อน
ไม่มีว่ะเพื่อน ไม่มีนะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไปช่วยปอน
อืม เดี๋ยวเช็คฝั่งให้ก่อน
มันน่าจะวิ่งอ่ะพี่
บอลวิ่งมา
น่าจะวิ่งไปแล้ว
โอเค
บอลขอบนั้นบอลระวัง
อ่าอยู่เนินล่างอยู่เนินล่าง อยู่เนินด้านล่างนะ
วิ่งเลยปอน
วิ่งอยู่พี่วิ่งอยู่ผมพยายามปั๊มยาอยู่
อยู่อยู่เนินหน้า
ไม่ตายว่ะหน้ากู อยู่นี่
มีอีกมีอีก
ใจเย็นใจเย็นตรงนี้ก็มี
เสริมอยู่เสริมอยู่วิ่งเสริมอยู่พี่
โอ้ยจะตายตัวนั้นน่ากว่า
นอน เอ้าไอ้ปอนวิ่งเข้าข้างในเหรอนึกว่าจะมาซ้อนข้างๆเหลือสองตัว
อืม
ขวากับซ้ายพวกเดียวกันหมดเลย
อยู่ที่เนินหมดเลย
มุมนี้ตัวหนึ่ง หมดละ
เนินเนินขวามีนะ
ยืนไปเลยยืนไปเลยยืนไปเลย ยากว่ะมันอยู่ข้างๆเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยเลือดตกตายพี่
เออ
ดาวโอเคไม่เป็นไรดีแล้ว
เออ